สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัทออโต้แกลลี่ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆนะคะ วันนี้ในรถรุ่น NextGenEverest Titanium Plus ขับ สอง รุ่นนี้เป็นเทอร์โบคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ สำหรับวันนี้สีที่พามาให้ชมตัวรถเป็นสีเทาดำนะคะ พี่ๆค่ะแต่งสวยมากๆเลยคันนี้ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่งแรปเตอร์นั่นเอง ใส่ชุดแต่งแรปเตอร์ค่ะ ประกอบไปด้วยชิ้นงานอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกเลย ด้านหน้าจะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแท้นะคะ ย้ำนะว่าเป็นกระจังหน้าแท้ มาพร้อมกับตัวอักษรแบบนี้ค่ะ เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้ แล้วก็แจ้งก่อนในส่วนของรุ่น Everest Titanium Plus นะคะ ตัวนี้เขาจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาอยู่แล้วนะคะ แต่เดิมที่พี่ๆเห็นจะอยู่บริเวณตรงนี้เนาะ แต่ว่าพอมันใส่กับกระจังหน้าแท้เนี่ย ตำแหน่งกล้องจะย้ายขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ และจุดสังเกตค่ะอีกหนึ่งจุด ก็คือกระจังหน้าแท้จะไม่มีไฟ แอล อี ดี นะคะ สามจุดที่กระจังหน้าแบบนี้เนาะ ตัวกล้องนะคะ ก็คือยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ สำหรับไฟหน้า รุ่นนี้ค่ะเป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ รวมถึงระบบ Auto High Beam ด้วยเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาวมาให้ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งชิ้นงานค่ะที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งชุดนี้นั่นก็คือกันชนหน้านั่นเอง กันชนหน้าและชายกันชนนะคะที่เป็นสีเงินตัวนี้เลยสวยงามค่ะนะคะ งานดีเลยนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้แต่ที่ไม่ได้มาพร้อมกับชุดแต่งชุดนี้นะคะ นั่นก็คือด้านใต้เครื่องนั่นเองนะคะ เป็นกันแข็งตัวนี้เพิ่มเติมนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดต้องการต้องแจ้งเพิ่มนะ มันไม่ได้มากับชุดแต่งนะคะพี่ๆสำหรับด้านหน้าระบบของเดิมๆที่มากับรถค่ะ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดิน แล้วก็มีระบบ lane keeping ด้วย ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ จากโรงงานเป็น แอล อี ดี นั่นเอง มาต่อด้านข้างตัวรถค่ะ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนั่นก็คือตัวคิ้วล้อนั่นเองค่ะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับล้อ บอกก่อนล้อเดิมนะคะ จะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ทำการเปลี่ยนค่ะอ้อขอโทษ เดิมล้อเอเวอเรสต์จะเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วขอโทษค่ะ แต่วันนี้ทำการเปลี่ยนค่ะ เป็นล้อแรปเตอร์เลยค่ะพี่ๆนะคะ ล้อแรปเตอร์ค่ะตัวนี้นะคะ ขนาดรอบวงเขาก็คือ สิบเจ็ด นิ้ว จับคู่กับยาง บี เอฟ นะคะกูลิตนั่นเอง ซีรีส์ยางค่ะ สองแแปดห้าเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบเจ็ด เดี๋ยวให้ดูค่ะ อันนี้ทำการเสริมในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ด้วยนะคะ หนึ่ง นิ้ว นี่ทำให้มันยื่นนิดๆนะคะกำลังสวยเลยจัดทรงได้สวยมากๆเลยค่ะ มาต่อที่ตัวรถกันบ้างค่ะ แก้มข้างค่ะตัดสีโครเมียมนะคะ พร้อมครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างค่ะ โครเมียมเช่นกันค่ะ พร้อมกระบบ Blind Spot ด้วยค่ะ แจ้งนะคะ มีสัญลักษณ์ไฟกระพริบเตือนที่กระจกมองข้างนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เรามีรถวิ่งมาด้านข้างไฟเลี้ยวค่ะ ที่กระจกมองข้าง กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวมีมาให้ค่ะ ด้านบนราวหลังคามีมาให้อยู่แล้วค่ะ สวยๆแบบนี้เลยดูรถมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาจากโรงงานเลย กันสาดค่ะติดเป็นกันสาดแท้นะคะของทาง Ford ค่ะ แล้วก็เวลาพี่ๆไปจอดรถกลางแดดจะได้หมดกังวลนะคะลดกระจกลงได้ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ความเข้มของฟิล์มค่ะ ต้องการติดความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์บานหน้ารอบคันกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งได้นะคะ มือเปิดค่ะเอเวอเรสต์ก็คือจะเป็นสีโครเมียมพร้อมกับขอบกระจกตรงนี้นะคะ ก็ตัดด้วยโครเมียมหรูหราแบบนี้เลยอะคริลิกค่ะไทเทเนียมนะคะ ตัวอะคริลิกก็เป็นสีโครเมียมแบบนี้ บันไดข้างค่ะ ชายบันไดเป็นสีเงิน พร้อมร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับด้านท้ายค่ะ ช่วงล่างน้องเป็นหวัดลิงก์นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเอเวอเรสต์เลยค่ะ แล้วก็สำหรับด้านท้ายกันบ้างค่ะ สปอยเลอร์ค่ะ ด้านบนพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สาม ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะคะ ระบบ hands-free นั่นเอง ไฟท้าย แอล อี ดี Signature พร้อมกับค่าท้ายนะคะ มีอะคริลิกด้านในคำว่า Everest แบบนี้เลยค่ะ สำหรับด้านท้ายมีไฟตัดหมอกท้ายให้นะคะ แล้วก็มี เซ็นเซอร์ให้ระบบเตือนกันชนด้านหลัง พร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเอง แล้วก็สำหรับรุ่นนี้เป็นตัวท็อปสุดของขับสองนะคะ ดังนั้นเขามี panoramic moonroof มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับนี่ให้ดู มี moonroof แบบนี้เลยค่ะ ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆนะคะ สายแบบแคมปิ้งเนาะหรืออยากจะโรแมนติกนะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ รับบรรยากาศนะคะ ธรรมชาติก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีมากมายเลยค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ จอกลางใหญ่ๆเลยค่ะ สามารถดู map นะคะ แล้วก็แจ้งเตือนนะคะ ดูฟัง YouTube ได้หมดเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ทักทายหากันได้นะ ย้ำกันอีกครั้งวันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งแรปเตอร์พร้อมกับเปลี่ยนล้อนะคะ เป็นล้อแรปเตอร์นั่นเอง ถ้าชอบนะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้พี่ๆส่งคลิปนะคะ หรือรูป ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ มีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วนะคะ สามารถส่งให้ได้เช่นกันตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ค่ะ สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือน ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะของ NextGenEverest และ NextGenRanger ทุกรุ่นได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วเอ็นดูเก่งกี้ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย